ดีจ้าสดีจ้าวัสดีจ้าทุกคนเข้ามาได้ยังอ่ะแปบนึงแปบนึงกำลังแปบนึงแปบนึงไฮไฮ้ไม่ไหเอลวิสจริงจริงกับเบลไฮ้ยสวัสดีพี่หมีสวัสดีค่ะทุกคนยังไซโซเฮ้ยคือนอกไลฟ์ไม่เคยยุ่งเลยในไลฟ์มันยุ่งงงมา องวันนี้เราจะมาทำชาเลนจ์กันนะคะชาเลนจ์ในไลฟ์นี้ก็คือกอดรุ่นสี่ค่ะช่วยดูเลยว่าเราจะไปดูเลยว่เราจะมาดูดีเอชชันนะคะว่ารุ่นสี่รักกันแค่ไหนเรื่มเลยค่อเ้ยเน็ตพี่เน็ตพี่ทำไปแล้วอะ๋อ ถือว่าคนแรกก็ให้คะแนนเต็ม10ได้11นะคะเพราะว่าราักกันมากอันนี้ข้ามไปก่อนนะคะแล้วต่อไปเป็นลูกหมาค่ะลูกหมาไม่กอดูอันนี้ก็เต็ม10บให้ศูนย์นะคะเพราะว่าเป็นอ้อมกอดที่ไม่เคยอบอุ่นเ <c oughs> ท <ำ S 2> ่าไหร่พี่มีมาเร็ว <c oughs> พี่มี ีรักตัวไหมพี่มีพี่มีพี่มิพี่มีรักหนูไหมพี่มีอันนี้เต็มสิบก็ให้ดานะศูนย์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 เลยเนาะศูนย์แล้วศูนย์แล้วไอ้ครอบครัวนี้เหมือนกันเลยไม่ชอบหนูเลยสักคนครอบครัวมีไม่เคยชอบหนูครอบครัวมีไม่ชอบหนูเลไทน้เอออาจจะยังงั้นคะครบแล้วนะคะ อันนี้งอนกันอยู่ไม่นับค่านอนกันอยู <c <c ่กันหนูกับหนูอุซาวางแผนเปิดแบบว่าเปิดต pues ัวให้แบบว่าไม่ใช่เปิดตัวเปิดตัวอะไรไม่ไม่ใช่เปิดตัวเปิดตัวเดบิวหนูอุาวางแผนให้เขาง้อในไลฟ์แต่เขาไม่งอหนูค่ะทุกคนใช่เพราะงั้นตอนนี้หนูไม่ยุ่งกับเขาค่ะเขาคือใครไม่ค่ะเบอร์เบอร์เขาไลฟ์ไม่ได้เบอร์เพราะว่าไม่ยอมงอในไลฟ์เอง อุตส่าห์เปิดตัวเปิดโอกาสเปิดโอกาสให้งอก็ไม่งอนนะคะแง่ฉัม่เงื้อฉันคนที่เงื้อแต่ไม่งื้อก็พอแล้วปะชาคนที่งื้อมันมีแค่ฉันว้าวเอาติ้งเป็นไงบ้างพี่ก็งอนมาทั้งวันใครงอนใครงอนเอาติ้งอเหรอเอาติ้งก็เงงเอาติงก็เงงแต่ว่าง้อเรื่องตอนเอาติ้งแล้วเหลือเรื่องวันนี้ยังไม่ได้งอเก่งอ๋ใช่ มันมันง,ง,งอเป็นวันวันไงแบบว่าง้อเป็นวันวันแบบเขาเรียกว่าอะไรแต่ละวันจะมีสตอรี่ไม่เหมือนกันเราต้องตามให้ทันใช่คือพี่ทำไมทำไมหนูถึงพูดช้าคือพี่เปิดเสียงแล้วไรลืมไดเียอยู่ข้างๆนีค่ะถ้าเธอไม่ท้อจะงอแล้วนะทาไม่ไม่ตรงมาเจ้าไม่ตรงมาเจ้า ทุกคนจะฟังหนูออกไหมคือนิชาบ,บอกว่าฟังไม่ออกอ่ะไม่หนูจะเผานิชาให้ฟังแล้วกันทุกคนคือทุกคนมีเวลาน้อยหนูจะเล่าเรื่องนิชาแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้นิชาบ่นว่าสำเนียงหนูฟังไม่ออกใช่ไหมคือนิชาตอนเต้นโอริทูเดทไม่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 ไมนไมนไม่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 ่ไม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 ่ม่่ไม่ไม แมเผ่านี้ชาวโอนยี่สิเดี๋ยวหนูแปะบัญชีให้นะคะเริ่มยังอะไรเริ่มหรอคะเริ่มไปเต็มตัวเฮ้ยยังไม่หมดเวลาเลยอีกตั้งเครื่องชุบผัวพี่พี่เหมือนที่รอเวลานี้มานานอะเหมือนที่รอเวลานี้กันมานานอะพี่ พี่ไม่ตอนนี้หนูเป็นของยอ้ C G M 4 d r t y ที่รักทุกคนค่ะเป็นของยอ้ C G M 4 d ที่รักทุกคนค่ะเราเป็น C G M 4 d ค่ะต